สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ วันนี้ก็มาอยู่งานข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้นะครับต่อซ้ายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ต่อขวาด้วยครับ ต่อซ้ายขวานะครับพร้อมกันเลยนะครับข้างซ้ายก็ ใช้เหล็กอย่างดีนะครับผมจัดให้เสร็จแล้วครับเนียนๆเลยนะครับแล้วก็ ข้างขวานะครับผม อันนี้นะครับเอาออกได้นะครับ แน่นนิดนึงครับ อ่านี่ครับเอาออกมาแล้วนะครับก็ อันนี้ข้างขวาเป็นปลายต่อชุบแข็งพิเศษนะครับเหนียวเหนียวทนทนเลย นะครับมีรูน้ำมันเข้าให้นะครับเลี้ยงคลัตช์สามก้อนนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับตัวนี้เป็นสเต็ปอ่า เจ็ดสิบชักเจ็ดนะครับผมอันนี้ก็สองร้อยบวกนะครับ G นะครับของลูกค้า ก็วิ่งขาดซ้ายขวาเลยนะครับผมอันนี้ก็ กลึงให้นะครับผมนี่ครับกลึง ต่อให้นะครับ แล้วก็เหลืออีกนะครับ นี่ครับขาดซ้ายเหมือนกันนะครับ ก็สเต็ปแบบพวกเร็วๆทั้งนั้นแหละครับที่ขาดแบบนี้นะครับ ถ้ารอบไม่ถึงรถยังไม่ค่อยเร็วก็จะไม่ค่อยขาดนะครับผม อ่านี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขาเหวี่ยงไม่นิ่งนะครับ พวกสั่นนะครับก็ขาดได้เหมือนกันนะครับผม ก็ อันนี้ก้าน จี ที โอ จี ที โอ นะครับอันนี้ก้านใหญ่ อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับผมแต่อย่างว่าครับก็ถ้ารอบถึงถึงอ่ะกล่องรอบสูงๆยังไงก็ ขาดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นก้านหรือข้อเหวี่ยงนะครับเป็นเรื่องปกติของเวฟเลยนะครับผม ก็รอบสูงนะครับให้เป็นรุ่นไหนก็ขาดนะครับแต่ว่าขาดเนี่ยส่งมาต่อได้นะครับ ซ้ายขวานะครับรับต่อหมดเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยครับก็ก้านใหญ่นะครับเนี่ยเจ็ดสิบชักเจ็ดเหมือนกัน อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับของลูกค้าตัวนี้ข้อเหวี่ยงไม่ขาดนะครับเป็นไนท์แขนสั้น นะครับข้อเหวี่ยงไม่ขาดก้านขาดเลยนะครับผมนี่ก้านขาดก่อน ถ้าก้านขาดแบบนี้ครับอยากเห็นสภาพแข้งนะครับเป็นยังไงครับนี่ครับ อันนี้แข้งลูกค้านะครับนี่มาทำพร้อมกันนะครับ แข้งครับทะลุหมดเลยครับนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมประกบให้ดูนะครับ ก็มีโอกาสขาดได้ทั้งข้อและก้านนะครับ ก้านขาดก็มาเปลี่ยนก้านได้นะครับนี่ครับแข้ง นะครับ ขาดซ้ายขาดขวาเข้าเหวี่ยงครับก็รับทำนะครับ รับต่อนะครับผมอันนี้เดี๋ยว ไปอัดข้างคลัตช์ลงครับต่อข้างคลัตช์ให้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ส่วนอีกตัวนึงครับของลูกค้ามีอีกครับหลายตัวครับวันหนึ่งต่อเป็นสิบตัวเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มึงเชื่อม ตัวนี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับ อันนี้หกหกชักห้าสี่วาล์วนะครับนี่ G กับสองร้อยนะครับนิดๆนะ นี่ครับขาดนะครับก็มาต่อเหมือนกัน ต่อไปแล้วก็เหนียวทนทานนะครับผมอันนี้ผมเชื่อมไว้เมื่อคืนนะครับเชื่อมมองไม่เห็นด้วยหลับตาเชื่อมเมื่อคืน ครับเพราะว่ามืดนะครับ <laughs> ก็อันนี้เดี๋ยวไปกึ่งให้นะครับผมนี่มีรูอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บรูให้หน่อยนึงนะครับผมอ่า ก็เชื่อมนอกในให้เลยนะครับนี่ตะกั่วก็เดี๋ยวอัดให้ใหม่นะครับ ใช้ความร้อนสูงครับความร้อนเกือบสองร้อยนะครับเวลาเชื่อมนะครับผม นี่ก็ เดี๋ยวเชื่อมคิวต่อไปนะครับผมแต่อันนี้นะครับ อัดปลายข้อเหวี่ยงเข้ากันก่อนครับผม ก็ข้างขวา ก็เหนียวข้างซ้ายก็เหนียวนะครับทีนี้ก็ มีเหลืออย่างเดียวครับโซ่ขาดนะครับผม ข้อเหวี่ยงทำไปดีแล้วนะครับผม อันนี้เปิดรอบกันหมื่นสองหมื่นสามเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัดปลายข้อเหวี่ยงเข้ากันนะครับ แล้วก็เอาไปเชื่อมกลึงนะครับก็ส่งงานลูกค้าได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัดปลายข้อเหวี่ยงเข้ากันครับผม ทำไมต้องใช้อัดนะครับ กลึงล้มหลวมเข้าไปได้ไหมนะครับ เคยลองแล้วนะครับไม่ค่อยทนครับ ถ้าไม่หลุดออกมาก็ขาดที่เดิมนะครับผมอันนี้ก็จะกระจาย แรงบิดให้ทั่วแขนเลยนะครับเวลาอัดเข้าไปตัวเนี้ยจะไปแน่นสนิทนะครับแรงบิดจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยเวลาใช้งานจะไม่ได้อยู่แค่ตรงรอยเชื่อมนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดรอยเชื่อมนะครับ หรือว่าจะขาดนะครับแต่ก็มีโอกาสขาดได้ถ้าหนึ่งน็อตคลาย หนึ่งน็อตคลายสองชามคาร์ดเบี้ยวสามเวทแกว่งนะครับ ก็สามารถ ขาดได้แต่ถ้าน็อตไม่คลาย นะครับเวทไม่เบี้ยวก็ใช้นานนะครับฝาจะขาดนะครับผมนานกว่าของเดิมเลยแหละนะครับเพราะของเดิมจากโรงงานไม่ได้ชุบมานะครับทางเราต่อไปให้ชุบแข็งให้นะครับ ก็นี่ครับอัดลงครับ เข็มก็กระดิกตามแรงกดแล้วครับ นะครับ ก็แน่นอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะเราจะอัดประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเราจะ ทิ้งรอยเชื่อมไว้นะครับเอาไว้เชื่อมเติมเต็มนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะครับผมเพื่อที่เนื้อจะได้ยึดปลายกับแขนนะครับผมตอนนี้นะครับก็แน่นแล้วนะครับผม อันนี้นะครับก็ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะลองเปิดดูครับ ว่านิ่งพอไหมครับ ก็ความนิ่งพอได้นะครับ เราย้ายไปดูตรงนี้บ้างนะครับ ตรงแขนครับ อันนี้ก็สะดุดสะดุดสะเก็ดเชื่อมนะครับ ย้ายที่ใหม่ครับเอาที่เรียบๆหน่อย นี่ครับ อันนี้แขนเดิมนะครับ ก็นิ่งอยู่ครับต่อไปแล้วก็กลึงเก็บครับผม อันนี้ก็กึ่งเก็บรายละเอียดนะครับ หลังจากกึ่งเสร็จนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็ลองสวม เจ ดี Cut ดูครับนี่ครับก็ ใช้ได้นะครับผมนี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับต่อซ้ายขวาเลยครับตัวนี้สนใจส่งมาได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ